ครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาเบิ่งแม่นกครับผม แม่นกอาบน้ำเล่นแล้วพี่น้อง ฮ้อนหลายอาบน้ำเล่นแล้วครับ <laughs> อาบน้ำแล้วครับผม นี่ลูกเขาครับผม ลูกได้ลูกทนครับผม ได้ลูกทนได้ลูกทนตัวเดียวครับผม ได้ลูกทนตัวเดียว ขากับปกติพี่น้องบัดใหญ่ขึ้นมาแล้วคอเริ่มออกลายเป็นขา เป็นขางอขายังไปพี่น้องผมก็ยังแปลกใจว่ามันเป็นอีหยัง ใหญ่ได้พี่น้องคอออกลายแล้วเป็นขางอเลยพี่น้อง เป็นขาพิการไปเลยครับผม เสียดายอยู่พี่น้อง ได้ลูกทนตัวเดียว ตอนออกมาแรกๆบ่เป็นหยังเลยพี่น้องเพราะเขาอายุใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ ใหญ่ขึ้นมาโตคอเริ่มลายเริ่มหยังล่ะ นี่แหละครับผม พอเริ่มลายเริ่มหยังแล้ว เป็นพิการไปครับผม ยังแปลกใจว่าเขาเป็นอีหยังของเขา ก็อยู่ดีๆได้พี่น้อง ตอน อายุเดือนสองเดือนกับปกติพี่น้องย่างปกติ บ่ขาทางขายังหมดใหญ่ขึ้นแล้วเป็นแบบนี้ครับผม นี่คือลูกเจ้าไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เลยเอ้าปล่อยให้อยู่กับแม่เลย เพราะว่าแม่นี่ผม ออกจากเจ้าไผ่แล้วครับผม เอาอีกแม่นึงเข้าไปหาครับผม เห็นเขาให้ลูกแบบนี้แล้วผมก็เออ เลยเอาออกครับผม ถึงเขาเป็นแม่ไม่อยู่ครับผมนี่ลูกคอกแรกเขาครับ ก็เลยเอาออก เอาเจ้าไผ่พงศธรผมไป อยู่คอกไม่แล้วครับผมให้แม่อีกแม่หนึ่งครับผมครับไปเบิ้ง ฟักแล้วครับผม นู่นน่ะ เจ้าไผ่ผม นอนอยู่ในหางหุ่นแล้วครับผม อ๋อเล่นอยู่น้ำ ในหาง กกลูกอยู่ครับผม นี่ครับผมเจ้าไผ่มืดๆในเด้อพี่น้อง เจ้าไผ่นี่เล่นได้ดีพี่น้องเล่นได้ทั้งพะเนียดเล่นได้ทั้งดินพี่น้อง เอาใส่ กกไข่เรียบร้อยแล้วครับเอาใส่แม่อ่างครับผม แม่อ่าง แม่นี่คู่อ่างแล้วพี่น้องคู่อ่างอยู่หลายคำอยู่พี่น้อง สามสี่คำ ขันต่ำกับสามสี่คำครับผม บางทีก็ห้า อยู่บ่เกินนี้พี่น้อง แม่นี่ ฟักแล้วครับผมนี่เจ้าไฟกำลังฟักอยู่ นี่พี่น้องหลายคนถามผมว่าอาจารย์ใส่อาหารยังให้กินไหมผมกับว่ามียังหลายหรอกพี่น้อง ผมก็มีดิน ดินผสมเปลือกไข่ ดินเอียดเขานี่แหละพี่น้องดินเอียดดินโป่งนี่แหละ นี่แหละครับผม ต่อไปก็อาหารครับผมอาหารหมูอาหาร อาหารหมูนมแล้วก็อาหารไก่น้อยนี่แหละครับผมที่ผมผสมกัน นี่แหละครับ ผมผสมกันไว้เลยเด้ มันก็จะเป็นเปลือกไข่ครับผมเปลือกไข่ผสมดินเอียดดินโป่งเขานี่แหละ ทั้งนี้ก็มีน้ำครับผมน้ำเนี่ย อันนี้ก็เป็นอาหารวิเลจเขาธรรมดาแหละครับผม ก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละ ของผมนะ บ่อยากกวนเขาครับผมกวนก็บ่เป็นหยังดอกเจ้าไผ่จับเล่นอยู่ก็บ่เป็นหยังครับผม นี่แหละเจ้าไผ่ ผมสิจับไปเบิ่งมันก็เฉยเดี๋ยวนี้ มันบ่ดื้อบ่หยังครับผม เนี่ยรูปเล่นเฉย ไข่จังหน่วยละบุ สองใบครับผม ไข่สองใบลงในโลก นี่แหละครับผม ไข่สองใบแล้ว อ่า นี่แหละครับผม เจ้าไผ่ ส่วนลูกชายเขาก็อีก ชุดนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับผม ได้ลูกทนตัวหนึ่ง มีเจ้าของแล้ว นี่แหละครับผม จะไปอยู่ทั้ง รอเดินทางไปทั้งไต้ครับผม รอเดินทางครับผม พอเดินทางกันละครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้มันโตกว่านี้หน่อยอาจารย์มาท่านค่อยส่งมาว่าท่านก็เลย เงินเพิ่นก็โอนให้เบิดแล้วครับผม เป็นอย่างน้อบัดนี้มาขายกับเขาแล้วพี่น้อง นี่ครับลูกเจ้าไผ่ ให้ลุงมีผลงานดีครับเจ้าไผ่นี่ มีชื่อเสียงอยู่ทั้งภาคใต้เขาครับผม ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทั้งใต้เขาเด้อ ที่เอาไปแล้วก็แจ้งข่าวมาว่า ลูกเล่นดีครับผม นี่แหละครับผมลูกมันอีกตัวหนึ่ง กำลัง เร่งมือทำให้อยู่พี่น้อง รอกันจักหน่อย ตัวเมียมันไข่บ่อยหลายมันก็ส้มพี่น้อง ผมก็เลยต้องให้มันกกเอา ชุดนี้ก็ให้กกเอาครับผม นี่ก็อีก นี่อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ก็ลูกเจ้าไผ่เด้อ คอกไล่ๆกันครับผม นี่ก็ได้ลูกทนครับผมเจ้าไผ่มักได้ลูกทนครับ ลูกแม่นั่นแหละครับผมลูกแม่อ้างนั่นแหละ นี่แหละครับผม ลูกเจ้าไผ่ เดี๋ยวเด้อสิพายเบิ่งอีก นี่คือคอกพี่เขาครับผม คอกพี่ที่ว่าผม บ่ได้เปิดแบงค์นะพี่น้อง ผมเอาไว้เล่นครับผมผมก็อยากหู้ นี่ครับคอกพี่เขา มืดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง คอกพี่ครับผม นี่ครับตัวหนึ่ง คอกพี่เขา ผมไม่ได้เปิดแบงค์คู่นี่เพราะว่าผมก็จะ เอาไว้เบิ้งครับผมเอาไว้เล่นเบิ้งว่า มันสิเล่นดีคือพ่อเขาบ่ นี่แหละครับผม คลิปนี้คือสิมีสำนีแล้วพี่น้องเด้อ ก็อยากให้พี่น้องเห็นซื่อดอก ว่าตัวใดเป็นตัวใด มีพี่น้องเขาถามหากันมาหลายครับผม โอ้เขามาถาม หลายคนครับผมว่าเจ้าไผ่เป็นจังไดเนาะนี่แหละครับผม ลูกเขา เริ่มสู่นกแล้วครับผม สี่ห้าเดือนนี่แหละประมาณนี้แหละครับผมอายุเขาเริ่มคู่สู่นกแล้วครับ คลิปนี้ก็คือสิมีสำนีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมจันเพิ่มกัด บ่มีหยังมากมายดอกสงกรานต์นี้ก็ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เล่นน้ำก็ให้ม่วนๆครับผม <laughs> อากาศมันร้อนที่ก็อยากเล่นอยู่พี่น้อง แต่นกเขาก็ยังร้อนอยู่ คลิปนี้ก็มีสำนีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ